สองกะต่าแล้วพี่น้อง
เอ้ย แต่
ให้พี่น้องเบิ่งละ
จะได้เห็นเต็มกว่า
เอ้ย ไปเพิ่นเอาไปไว้ ไปพี่น้องเฮาหาต่อ เอาพี่น้องเนี่ย นี่ของน้องเลยพี่น้อง
เอาหมุนเข้าไป นี่จักหน่อละ เอาพี่น้อง เออ นั่นแหละ ขุดเลย ขุดเลย สับเลยก็ได้ สับเทิงอีก สับ เออ นั่นแหละ ว้าว
สวัสดีครับ
จ้า
เอา ป้าจอดรถปั๊บเห็นปุ๊บเลยทีละ
อ้น อ้น พี่นาอ้น หลายหน่อหนึ่ง
ใส่ ใส่
พี่นาพ่อ พ่อ
เอาลิลลี่เจ้า
เอาให้เรียบเด้อ เอาให้เรียบ
พี่น้อง วันตะมาก็เห็นโลด
กำลังพ่นเลยเนาะ
กำลังพ่นเลยล่ะแม่นล่ะ แต่สะอ่อนมาน่ะ
เออ เอาไปฝาก เอานี่
เอาเลยก็หาให้น้องอ่ะแหล้ว นี่ก็ได้ มาอยู่นี่ก็ได้
คิงๆ เฮ็ดได้ เอาน้ำให้ลูก เอาเท่านี้
เหลือแต่หัว
เออ มันพ่น
เอาสวัสดีป้าลุงก่อนครับ แต่ละท่าน
สวัสดีจ้า
พี่น้อง เอากอเดียวมันคือหลายแท้แม่ ได้บ่
นี่ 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 เห็นมานี่
ไป
กำลังพ่น
ข้อยบ่กล้าเข้าใกล้เจ้า เสียมเจ้า <laughs> เสียมเจ้าเป็นตาย้าน
เออ คือเอาบ่ได้ทู
มันดินแข็งบ่ มันเป็นหิน
มันเป็น
แล้วค่อยไป
ใส่ เออ เดี๋ยวจังซ่อมหมอละพ่นนะพี่น้อง เอาบ่ได้เลยจ้ะล่ะ เอา
เสียมมาได้ เอาเสียมไปทำไม
ไปพี่น้อง เพิ่นสองผัวเมียหมุนเพิ่นนะพี่น้อง
ตะกร้าเฮานางคิงอีกอันหนึ่ง ไปเฮามาพี่เฮา ให้นางอ้วนหาผัวแล้ว
เป็นหยังอีกาหน้าเหยียบน้ำเนี่ย
ระวังเด้อ
โอ้ พอแล้วไปแม่ เอาเช็ดยังห้องยังสั่นปะนี่ ใส่
ถ้าเขาจะไปเป็นตาสวด
ว้าด หน่อใหญ่อีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ให้เรียบอ้น
เป็นหยังกาหน้า เป็นหยังกาหน้าเหยียบน้ำแล้วพี่น้องโอ้ย
ให้เบิดติ
กำลังขึ้นเลย
เอามาทั้งสองอันตะกร้าเฮาค่ะ
พี่น้อง
ให้มันเต็ม
เบิ่งดูพี่น้อง มันขึ้นอยู่จังซี่ล่ะ มานี่ มานี่ว่ามันธรรมดาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มานี่เกือบ 10 โลได้เดี๋ยวนั้น 10 กว่าโลเนี่ยมาตีนเขาเนี่ย
เอาอันเสียมเขียวเด้อนะเด้อ เห็นบ่หลายดอก <laughs> ก็เดียวบางทางหนักบักหลายหนึ่ง
เออ เอาหา บนทางพุ่นน้องคอยกัน อีกช่องหนึ่งพี่น้องทางพุ่น
เอารถเอารถ
เอารถหลายคนละมุมพี่น้องแต่เก่ามีแต่บ่าวเพชรกับสาวมุ่นมา
พอเดียวไหม คนเอาคนละข้าง
เห็ดไรอยู่ดิ
เอา
ได้แล้วบ่จ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้
นั่งขัดเท่าไร
นางคักแท้
<laughs>
อย่างน้ำกัน
เขาบอกเจ้าแล้ว
อันนั้นคอยลืมพี่น้อง ที่แรกเขาว่าที่เตรียมแล้วเขามันลืม
มันมีบอกก่อนนะ
ไปเบิ่ง
ฮะมีหวยพ่อ
มันหลุมบัดนี้พี่น้อง
มีหวย
หวย
หวยน้ำ
หวยน้อย
มีเขียดปะจ้ะ
มีว่าตัวนี้เอาไปเบิ่ง
มันก็สิมีปลาเลยนี่
นี่เด้เนี่ยมีแม่น้ำอยู่ไปก็มีปลา
เอาแฮมาสอน
บ่มีบ่มีบ่มีพ่อบ่ต้องไปหรอก
ไปพี่น้องเรายัง
ไม่ก็เจ้าหาไปแล้วตรงนี้ไม่ไม่
เทินเทินเทิน
ซาบลาบ
ไหนลิลลี่เขามาเลยลูกซาบลาบประท่านว่า ลิลลี่ทายลุงป้าลุงก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งซับ
ไหน
นี่นะอันนี้
พี่พี่
พี่ลงมาพี่ไปท่าน
อยู่หลุมวะ
ซาบลาบลงมาลุมอยู่
ลงมาลุมพี่
คุณซาบลาบอยู่
ว้าพี่น้องเรียนเลย
มาพี่
เรียนเลย ทางครูก็มี
น้องอ้นอยู่ไสเอิ้นมาพี่เด้อมาพี่เด้อ
<laughs>
ปากกะลี
เรามาซับมาทางหลุมด้วยจ้ะทางกระพ่นใหม่จ้ะ
เอาคนใหม่เลย
เออไปจ้าไปจอด
เอาพี่น้อง
ขุดขุดขุดมันนี่คอยขุดเองพอ
เอาบ่
น้ำใหม่
มันนี้แล้วบอก
อันนี้แล้วครับ
น้องชิดสวยมาก
อุ้ยน้องกำลังงามเลยพี่น้องโอ้สูงแค่
มันลุย
ผาวแห้งผาวจากได้
ถ่ายเสียงนั่นด้วยตากล้องนะ
มันลุยเนาะ
อ้าวหน่อไม้
ยังไปหาซอยทางสุดเด้อ
คนใหม่
บ่ต้องดอกนี่ ลงไปนี่ ลงไปนี่แมนเบิดเนาะคิง
แม่นทางคำทางกลับมาหาอ๋อทางผลก็มีได้ชะมน
พูดแสบลาบ
โอ้อยู่โห
มาพี่มาพี่
นี่หน่อไม้ตัวนี้
มาพี่มาพี่
เบิ่งประเภทเราซับพี่น้อง
อ้าวบัดเขี่ยไปทางของพุ่นนี่
บอกว่าพ่อออกให้นี่ไป
ขึ้นหน่องามแท้ตัวนี้จึ๊บ
มานี่คนที่ถ่ายมาตานี่นี่พ่อพ่อ
ไหน
นั่นแหละ ขุดได้จะซับปลายมันเสียดายเออพี่น้องขุดอ่ะ
เบิ่ง
เออ
ถึงละ
โอ้ย
อันนี้เอาไปน้ำที่ไหน
เห็นบ่ตอนหน้าตอนน่ะ หน่อมันยาวๆหนึ่งฮะ
ไอ้เนี่ย
บ่พ่อใหญ่เพชรหาหน่อไม้
บ่เห็น
เออ
เอาเลย
หักซะเลย
นี่ค่ะพี่น้อง
เออคุณ
เฮ้ยหลานข่อยเก่งอีหลี
พอหมด
พี่น้องเบิ่งดู อันนี้ก็สองหนอทางน้องก็หลายคือกันสามหนอพี่น้องบนท่านก็ได้สี่หนอเห็นบ่พี่ เห็นบ่ขึ้นนี่
ได้บ่
แต่ว่ามันก็ฮ้อนคือกันนี่เนาะขนาดบ่มีแดดเนาะเอาพี่น้อง <laughs> มาลูก
อ้วน
อ้วนทางคุณก็ห้องไว้ไว้อยู่มีคือกัน
เอา
นี่แม่เอามาหน้า
เดี๋ยวไปหาหน่อไม้
ไปไหนก่อนเนี่ยร้านกลับไปหาอีกทางหนึงซอยกัน เสียให้น้องอ้วนเอาเมียกินพี่น้อง
เสียมันนี่ก็บ่ได้เข่าเลยเนาะ
มาเหมือนกันเนี่ย
เบิ่งก่อนน่ะบ่เป็นตามีหน่อไม้
อันเนี้ยเอานั่นพี่น้อง
เจ้าบ่เอามีดมาเนาะเอาใส่ตะกร้า
เอาละจะสวรรค์ไหม พุ่นน่ะไข่ดีอันนี้จับกระตายโชว์ด้วยล่ะ จับกระตายโชว์ข้าวเดียวพี่น้องเบ้ยเต็มแล้วข้าวเดียวอ๋อไป
พ่อลงมาพี่
ไปไปไปมันอยู่น้ำมันสีเนาะน้ำใหม่ไรเนาะนี่เนาะ
มันเกาะเขามาหาให้นะสมน
เออ
มึงเลยเขาเอาเนาะคิง
มันขึ้นมาน้ำเรื่อยๆไอ้แม่ถึงหัวเจ้าเองเจ้ายามไปใส่นั่น
ไหน
นั่นดิ
ไหน
อันเอามือขึ้นไปนะ
นี่ทางขังตรงนี้
เห็นไหม
มันทางหน้าเจ้าคิง
เนาะ
หน่อหน่อยแท้
<laughs> กำลังขึ้นไปเห็นยางไปอีก
ไม่ผสม
เดี๋ยว
พี่พี่พี่
ไหน
สามหนึ่ง
ไหน
อยู่ค่ะ
น้ำมันต้องออกจุ่มกันตามเห็ดปวก
อืม หอมให้
มา เต็มเลย นะ เราเคยจะขุดในที่ดินนี่ป๊าดที่เขาคนกันนะ
ว่านะพี่น้องเบิ่ง
เฮ้ย กิ้งกือ
จับมันโลด
เฮ้ย มันดิ้น มันดิ้นลงมา
ไม่เคลียร์เพิ่นลิลิ เออ
เอาไหม
ดึงมาแล้ว
น่าจะนี่ยันกิ้งกือได้พี่น้อง
เฮียน่าผ่านอาบน้ำ
โอ้ ม่อนแท้ใด ถ้ามาป่าหน่อไม้นะ ไม่ลองไม่รู้ ต้องมาเองถึงจะรู้สึกเนาะกิ่ง
อันนี้ก็ตาสองได้ดิพี่น้อง กะตาแรกเต็มแล้วเนาะลิลี่
โดย อ๋อ มันผลออกมาใหม่ๆ
หวานเห็นบ่
แต่มันหน่อน้อยโพด มันผล
เอาไปหาพื้นเอาได้พอ
เอาผลใหม่ คุณพี่น้อง เหียเบิ่งเนี่ยขึ้นใหม่ โอ้ ให้พี่น้องมาเบิ่งก่อน ป๊าด พี่ ขึ้นฮอดทั้งพี่ พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ป๊าด แปดพุ่น
เป็นไง มาเด้อบัด ขุดให้นี่ วางลงตะกร้า
ตาสอง
อีหยังบ่
หมดเด้อ
หมดพี่ พี่น้อง พี่ลิลี่หักเอาเลยล่ะผู้ลูก ลูกพี่ พี่แม่ โอ้ ยังยังอยู่ว่าทางพุ่น
อะไรเนาะ
มันมาน้ำข่อยมาพี่น้อง แต่เขาข่อยบ่ได้มาน้ำเพิ่นเลย ว่าคักปานนี้เลย
จะได้กูเทื่อแล้วเนาะ
หมอนี่หมานคักแม่ก็เบิ่งในขึ้นบ่รู้ ขึ้นกอละเป็น 10 หน่อ
โอ้
สองอันเลย
จับหนึ่งได้สองเลยพ่อ
อ้วน ป๊อย ขังมือเจ้าลิงลี่ นี่ พระราชาเลยหักเลยลูก
เดี๋ยวเขาจะเอาทางนี้ เขาจะเอาทางนี้บ่
อ๋อ
จะเอาเด้อ อ่ะ
สามอันสามหน่อได้นี่ก็ได้ มัน เอาโชว์กันอันนี้งาม เอ๊ะ
ฮ้อนขนาด
มันก็มันนะพี่น้องเอ้ย คันมันหลายจริงๆ
แอมสิพามาบ่ มาไกลอยู่มันหักคุ้ม
คนกระตาสอง
ผัวเมียนะต้องไปทางใด
โอ้ย หลายคือกันนั่นล่ะ มันหลายหมดป่าเลย
หาทางคนแล้ว
มีอยู่บ่กอไม้ทางนั้นเขาบ่เห็น
นี่ พี่น้องเอามาเลย
มันตายบ่เนี่ย
ตายแล้วอันนั้นน่ะ เบาๆ อันนี้ก็ตาย ตายบ่อน โอเค เอาละ
อ๋อ หน่อไม้พี่น้อง อันนี้
เพาะมา มารับซอย
เห็นบ่ข้างในเอาบ่เสียม
บ่ ข้างในคือหลายแต่ค่ะพี่น้อง
อ๋อ หลายดีล่ะ
หลายได้
แม่นหมดพี่น้องพุ่นน่ะ ว้า ก็ขึ้นคักแต่ว่า
แต่ไม่ไล่
เอากล่องมานี่พี่น้องมาก่อน ก่อน
นี่ ใส่เลย น้องขึ้นใหญ่แค่ตัว
นี่ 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 นี่เจ้าบ่เห็นนี่ นี่ นั่น หน่อไม้
สุดยอดพี่น้อง มานี่ละ เอาไว้
เอามา
หมดแล้ว จับโชว์กัน จับโชว์ โปรไฟล์แดง <laughs> เอาพี่น้อง สำหรับของน้องมนต์กับจิล่าไปซ้ำนี่ ไปติดตามคลิปน้องอ้นต่ออีกเนาะแม่เนาะ
เอาในเด้อพ่อ
เออครับ
ค่ะ